รายการนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมพบกับรายการคนไกลโรค หลากหลายเรื่องราวเกี่ยวกับสุขภาพ พร้อมสอดแทรกเคล็ดลับการดูแลสุขภาพให้ห่างไกลจากโรค ทางช่อง สอง เอ็น บี ที ทู เอช ดี ค่ะ ช่วงรอบรู้สู้โรค ประโยชน์ของน้ำ ช่วงสุขกายสุขใจกับหมอพรเทพ มาสร้างความสุขด้วยตนเอง วันนี้คุณหมอพรเทพมีเคล็ดลับมาฝาก ห้ามพลาดนะคะ ช่วงคุยกับหมอ โรค SLE เป็นโรคเกี่ยวกับอะไร สาเหตุของโรค วิธีการดูแลรักษาต้องทำอย่างไร ติดตามทั้งหมดนี้ได้ใน รายการคนไกลโรควันนี้ค่ะสนับสนุนรายการโดย ยาฟ้าแถบฟ้าทลายโจร จากโรงพยาบาลยันฮี
สนับสนุนโดย เซฟ กลั่นกรองความสุขทุกที่ทุกเวลา เครื่องกรองน้ำคู่คนไทยกว่า สี่สิบห้า ปี
รอบรู้สู้โรควันนี้ จะมาคุยถึงประโยชน์ของน้ำในการสู้กับโรคสู้กับโควิด ในร่างกายเราเนี่ย น้ำหนัก ห้าสิบกิโล เป็นน้ำแค่สี่สิบกิโล ประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เป็นน้ำ เพราะฉะนั้นถ้าเราดื่มน้ำไม่เพียงพอร่างกายเราจะไม่สามารถกำจัดเชื้อโรคออกจากร่างกายได้ทางเหงื่อ ทางน้ำมูกน้ำลายและปัสสาวะเพราะฉะนั้นต้องดื่มน้ำให้พอ ผู้ชายจะต้องดื่มอย่างน้อยวันละสองลิตรหรือแปดแก้วผู้หญิงและผู้สูงอายุประมาณ หกแก้ว คือลิตรครึ่ง แล้วอยากเน้นว่าเป็นน้ำที่ไม่เย็นช่วงนี้นะฮะ ขอให้เป็นน้ำอุ่น เพราะจะละลายเสมหะได้มากกว่า นอกจากนี้น้ำยังมีคุณค่าประโยชน์ต่อร่างกาย อีกหลายด้านอย่างน้อยหกด้านด้านที่หนึ่งก็คือทำให้ผิวพรรณท่านสวยงาม ตาจะเป็นเงางามเพราะว่าน้ำมันจะออกน้ำตาออก อันที่สองคือ เรื่องลดน้ำหนัก การดื่มน้ำเข้าไปจะทำให้การเผาผลาญ ในร่างกายดีขึ้น การดื่มน้ำตอนเช้าตื่นมาจะช่วยเรื่อง การเผาผลาญในร่างกายขึ้นทำงานทันที มันเหมือนกับน้ำมันที่พาเอาสารต่างๆไปสู่การเผาผลาญ นอกจากนี้การดื่มน้ำก่อนอาหารครึ่งชั่วโมงทุกมื้อสักสองแก้ว จะทำให้กินข้าวได้น้อยลงและเผาผลาญได้มากขึ้น เป็นแนวทางวิธีการลดน้ำหนัก ข้อดีข้อที่สามคือ น้ำจะเข้าไปสู่สมองด้วย ในสมองของคนเนี่ย น้ำหนักประมาณกิโลหนึ่งเนี่ยฮะ จะมีน้ำถึงมากกว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เพราะฉะนั้นสมองคนจึงจำเป็นจะต้องมีเอาน้ำเข้าไปหล่อเลี้ยงหล่อลื่น และลดความร้อนในสมองจากการที่ทำงานคิดคำนวณเนี่ย มันร้อนบางทีมากกว่า สามสิบเจ็ด องศาถึงเกือบ สามสิบเก้า องศาเลย ถึงทำให้เราปวดหัว การดื่มน้ำจึงทำให้เป็นการชะล้างและทำให้สมองทำงานได้ดีขึ้น สดชื่นอ่อนเพลียหายไป ลำดับต่อไปก็คือ จะช่วยกระตุ้นเรื่องขับถ่าย คนที่เป็นโรคท้องผูกนี่เพราะว่าน้ำในร่างกายไม่เพียงพอเขาก็จะไปดูดน้ำจากลำไส้มาใช้ก็ทำให้ท้องผูก ตอนเช้าถ้าเราดื่มน้ำไปสักสามแก้ว ตื่นนอนมานะฮะ จะกระตุ้นระบบขับถ่ายในลำไส้ให้เข้าไปอุจจาระเลยทันที ข้อที่ห้าจะลดการเจ็บป่วยมากมายเลยนะฮะก็คือลดความดัน เพราะน้ำเริ่มมากขึ้นไหลเวียนเลือดดีขึ้นปวดหัวเบาลง มะเร็งต่างๆกระเพาะปัสสาวะอักเสบ ข้ออักเสบอ่อนเพลีย และหัวใจทำงานไม่ปกติ นี่เป็นข้อสุดท้ายที่สำคัญมากคือจะช่วยลดการเจ็บป่วย การทำงานร่างกายดีขึ้นก็จะทำให้โรคภัยไข้เจ็บที่ผมกล่าวถึง ดีขึ้นทันทีอย่าลืมนะน้ำจะช่วยท่านขับเสมหะ ลดการติดเชื้อโควิดด้วยครับขอให้ทุกท่าน ปลอดโรคปลอดภัยกันทุกคนครับสวัสดีครับ
ขอขอบคุณ ผลิตภัณฑ์สเปรย์พ่นจมูก เคลียร์
คิว พี น้ำสลัดที่เป็นได้มากกว่าน้ำสลัด อร่อยชิวๆ จิ้ม ราด ผัด จุ่ม หรือย่าง ไม่วน ไม่ซ้ำ ไม่จำเจ คิว พี เป็นได้มากกว่าน้ำสลัด
วิตามินซีมีส่วนช่วยในการทำหน้าที่ตามปกติของระบบภูมิคุ้มกัน วิตามิน บี สิบสอง มีส่วนช่วยในการทำงานของระบบประสาทและสมอง จะ C หรือ บี สิบสอง ก็ต้องยันฮีวิตามินวอเตอร์ ยันฮีวิตามินวอเตอร์ เครื่องดื่มประจำบ้าน
สนับสนุนรายการโดย ยันฮีกระชายขาว จากโรงพยาบาลยันฮี
ช่วงสุขกายสุขใจกับหมอพรเทพวันนี้ห้ามเปลี่ยนช่องไปไหนเลยนะคะคุณผู้ชม เรื่องความทุกข์ที่คุณผู้ชมมีอยู่ทั้งเรื่องที่ผ่านจากโควิด สิบเก้า เรื่องสถานการณ์เศรษฐกิจต่างๆ วันนี้เราหันมาสร้างสุขด้วยตนเอง ซึ่งคุณหมอพรเทพมีเคล็ดลับมาฝากค่ะ นายแพทย์พรเทพสิริวนารังสรรค์นายกสมาคมเวชศาสตร์ป้องกันแห่งประเทศไทยอยู่กับมี่แล้วคุณหมอสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับน้องมี่
ถูกต้องไหมคะสร้างสุขด้วยตนเอง
ใช่ตอนนี้ตั้งสุขด้วยตนเอง ถ้าเรามีความทุกข์ มากๆเนี่ย ถ้าเราคิดไปทางลบมันแย่เลยนะ
อืม
บางคนน้ำท่วมต้องคิดทางบวกได้ก็คือว่า โอ้ดีจังเลยนะ อย่างน้องสาวผมอะ
ค่ะ
ชั่วชีวิตรับราชการก่อนเกษียณเขาเก็บสะสมของไว้เยอะ
อืม
พอน้ำท่วมขนของไม่ทัน พอน้ำลงเขาได้วิธีได้เวลาที่จะทำการสังคายนาบ้านหมดเลย ทิ้งหมดสามารถสอ
จัดโซนใหม่เลย
จัดใหม่หมดบ้านสะอาดเอี่ยมและของที่มันสะสมไว้ไม่รู้จะทิ้งไม่ทิ้งได้ทิ้งกันคราวนี้เองพอคิดว่าเออ
ค่ะ อืม ค่ะ
ในมุมบวกเรามีอะไรบ้างนะ
อีกมุมหนึ่งใช่ไหมคะ
ต้องต้องคิดเสมอเลยนะ อันที่หนึ่งเลย
อืม
เราจะสุขไม่สุขอยู่ที่เราคิดมุมที่มันเป็นประโยชน์กับเรา
ค่ะ
คิดบวกก็คือคิดยังไงว่าเราได้อะไรดีขึ้นมาจากตรงนั้นมั่ง
อืม
ไม่ใช่คิดแต่เรื่องเสีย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 อันนั้นทุกข์เลย
อันนี้ทุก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 ลงไปอีกค่ะ
ทุกข์เลยแล้วทุกเช้าตื่นมาก็ยิ้มให้กับตัวเอง ฝึกยิ้มวันนี้เราจะมีความสุขอะไรบ้างคิดไว้เลยนะ
<chuckles> ค่ะ
แล้วก็หัดเจอใครก็ยกกล้องมาส่องเซลฟี่กันหน่อย
ถ่ายรูปกันหน่อยค่ะ
ยิ้มทีหนึ่ง วันหนึ่งเซลฟี่พันครั้งยิ้มพันครั้ง
อืม
ฝึกคิดบวกฝึกยิ้มโดยการถ่ายเซลฟี่
ค่ะ การยิ้มก็นอกจากตัวเราที่เห็นเราในกระจกหรือว่าเห็นในรูปภาพแล้วคนที่อยู่รอบข้างเรา
เขาก็ได้ยิ้มกับเราด้วยเขารู้สึกว่าเราให้เกียรตินะ
ก็ยิ้มเอ้า คุณหมอวันนี้มีรอยยิ้มแฮปปี้มีความสุขใช่ไหมคะ
เออเนี่ยอย่างผมผมไปถ่ายรูปกับใครเนี่ยแล้วเดี๋ยวจะส่งให้นะโอ้เขารู้สึกเขาภูมิใจมาก
ค่ะ อืม
มีคนมาขอถ่ายรูปกับเขาด้วยในชีวิตที่
ค่ะ
หาคนได้นะมาขอถ่ายรูปกับเขาอ่ะ
ใช่
โอ้เขาก็ดีใจ
เกิดมิตรภาพด้วยนะคะอืม
อ่าได้มิตรภาพอันนี้ก็คือฝึกยิ้มฝึกคิดบวกนี่ข้อที่หนึ่งเลย
ค่ะ
บรรทัดแรกเลยของชีวิตทุกวันนะ
อืม
แล้วอันที่สองก็คือว่าไปที่ไหนก็คิดอย่าคิดรำคาญเขา อย่างเจอขอทานน่ะนะเราคิดว่าเราจะเขาลำบากเขาถึงมาขอเราเราให้เขาอย่างนี้เป็นการทำทานด้วยใจบริสุทธิ์
ค่ะ
ไม่เคยให้เงินขอทานไหม
เคยค่ะคุณหมออย่างเช่นเวลาที่เดินผ่านทั้งสะพานลอยถนนต่างๆ
เออเรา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 ให้ แล้วเรารู้สึกยังไง
อย่างแรกคือก็เห็นเขาลำบากด้วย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 สายตาที่มองอ่ะให้เผื่อเขาจะได้เอาตรงส่วนนี้ไปซื้อของกินซื้อของใช้ที่เขาจำเป็นเรามองมุมนี้ก่อน
อ่า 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 อ่าแต่จริงๆแล้วมี่ไม่รู้ลึกๆแล้วคือได้กับคนให้
อืม
เราจะรู้สึกมีความสุขมากจากการให้
ใช่ค่ะคุณหมอใช่
อ่าเราทำทานแล้วก็เวลาไปวัดก็ทำบุญ
ใช่ค่ะ
เมื่อวานนี้ผมก็ไหว้ไหว้เจ้าพ่อกวนอิมเจ้าแม่เจ้าพ่อกวนอูเจ้าแม่กวนอิมอ่ะ ผมก็ทำบุญ
อืม
ก็บางทีก็ยี่สิบบางทีก็ห้าสิบพอเราทำบุญแล้วเรารู้สึกว่า
ค่ะ
เราจะมีความสุขคือการให้ทาน
อืม การให้ทาน
ให้ทานแต่ว่าให้ทานแล้วเราอย่าเดือดร้อนนะ
ค่ะ อืม
เพราะเวลาให้เนี่ยให้ด้วยความอยากให้ให้ด้วยความเห็นใจให้ด้วยความสุขใจมันจะเกิดความสุขคือเราเราทำบุญเราอย่าไปคิดว่าเราจะได้คืนนะ
ค่ะ
ถ้าเราไม่คิดว่าเราจะได้คืนเดี๋ยวมันมาจากใจเลย
อืม
แล้วถลึงหนึ่งให้ขอทานบาทหนึ่งให้ขอทานร้อยบาทมีค่าเท่ากันคือเราได้ความสุขเท่ากัน
ค่ะ
แต่ถ้าให้ร้อยบาทให้โดยว่าโอ้ยมากไปน้อยไปเอ๊ะอย่างงู้นอย่างนี้อันนี้ไม่ได้เลยนะทำบุญอย่างนี้ยังไม่ได้ความสุขเลย
คิดหนักไปอีก อืม ค่ะ
ต้องให้ฮะให้ทานให้น้ำใจให้กับคนที่เดือดร้อนอย่างที่มี่ว่าเนี่ยมันเป็นผลอันนี้ข้อที่สองเนี่ย
อืม ค่ะ ค่ะ
ข้อที่สามคือเราต้องรู้จักภูมิใจตัวเองเออนะมองกระจกทุกเช้าบ้างนะ
อ้อ
เอ๊ะเรามีอะไรดีนะเนี่ยโอ้เวลาเรายิ้มนี่นะฟันเราสะอาดขาวนะเวลาเรายิ้มสายตามันแผ่วระยิบระยับเลยนะมีความภูมิใจตัวเอง
สุขภาพดีสุขภาพฟันดี
อ่า แต่อย่าหลงตัวเองนะว่าเราสุดยอดที่สุดในโลกเก่งที่สุดในโลก
มันเส้นบาง ๆ นะคุณหมอ
เออบางบางระหว่างภูมิใจคือเออเราทำดีเราดีนะ
อืม ค่ะ
แต่อย่าไปนึกว่าเราเราหลงตัวเองเราเก่งเลิศเลอเลิศอันนี้หลงละ
เออ ค่ะ
ดีกว่าคนอื่นนะนี่ไม่ใช่ภูมิใจละ
อืม
ภูมิใจคือภูมิใจสิ่งที่กระทำ
ค่ะ
นะอย่างผมก็จะภูมิใจว่าผมเนี่ยได้ทำรายการทีวีเรื่องกล้วยให้ประชาชนได้กินกล้วยแล้วก็สุขภาพก็ดีเนี่ยภูมิใจตัวเองอย่าไปนึกว่าเราเก่งกับเพื่อนนะที่จัดทีวีดีกว่าอันนี้หลงตัวเองละ
อืม ค่ะ ค่ะ
หลงกับภูมิใจนี่อยู่เส้นบางๆเลยเส้นนี้ตัดตรงที่ว่าเราจะต้องภูมิใจในสิ่งที่เราเป็น
อืม
ไม่ใช่เราไปภูมิใจในสิ่งที่เราเหนือคนอื่นอันนั้นหลงตัวเองนะ
ค่ะ พอหลงตัวเองแล้วก็จะมองข้ามจุดด้อยของตัวเองก็บก็จะไปเปรียบเทียบอะไรอีกคุณหมอ
เขาจะไปมองข้าม อ่ะแล้วก็พอหลงหลงตัวเองปุ๊บเราก็จะไปสู่ข้อต่อไปคือไปดูถูกคนอื่นเขา
อืม
ไม่ได้นะ
ค่ะ
ทุกคนมีดีพระเจ้าอยู่หัวสอนพวกเราไว้รัชกาลที่เก้า
ค่ะ
ท่านสอนว่าทุกคนมีดีอย่าไปดูถูกกันเราต้องสนับสนุนกันต้องช่วยเหลือกัน
อืม ค่ะ
นี่คือรัชกาลที่เก้าท่านสอนพวกแพทย์ไว้นะฮะ
อืม
ข้อต่อไปรู้จักพอรู้จักพอซะบ้างนะไม่เพียงพอได้คือเอาศอกไอ้ศอกเอาวามีงานเท่านี้รายได้พันหนึ่งจะขอสองพันเพราะได้สองพันมันไม่สุดสุดอะ
ค่ะ ค่ะ คุณหมอ
ละความอยากมีมันมีไปเรื่อยๆอ่ะ
ความอยากมันก็จะกลายเป็นความโลภไหมคุณหมอ?
อ่ะความความความโลภต้องรู้จักพอแล้วนะฉันพอแล้วฉันฉันเหนื่อยแล้วฉันหยุดแล้วฉันพอแล้ว
พอประมาณอืม
พอเพียง
ค่ะ
ไม่ใช่ฉันมีเงินล้านจะต้องเอาสองล้านให้ได้ห้าล้านสิบล้านอย่าตั้งตรงนี้เรื่องความโลภจะตามมาถ้าไม่รู้จักพอ
อันนี้เข้ากับสุขภาพได้เลยนะคะคุณหมอ เพราะว่าบางคนก็คิดว่า ฉันต้องทำงานหาเงินเยอะ ๆ หาเงินเยอะ ๆ แต่กว่าจะได้ใช้เงินบางทีสุขภาพก็แย่ไปด้วย
ใช่ใช่ต้องรู้จักพอพอในงานพอในเงินพอในลาภยศสรรเสริญนะ
อืมค่ะ ค่ะ เออ
ก็ก็ปล่อยวางตัวเองรู้ค่าตนเองนะอันนี้ข้อที่สี่ข้อที่ห้าก็คือทำวันนี้ให้ดีที่สุด
ค่ะ
วันนี้เราออกจากบ้านเราต้องทำวันนี้ดีที่สุดทำได้เท่าไหร่ก็เท่านั้นนะ
คือเป้าหมายวันนี้
ฮะ
ค่ะ
ข้อต่อไปก็คือต้องรู้จักอ่อนหวานมั่ง
อ่อนหวาน
อ่าอ่อนหวานก็คือรู้จัก
แต่ไม่ใช่ ไม่ใช่การที่แบบ
ต้องรู้จักว่ามี
เสแสร้งนะคุณหมอนะ <laughs>
อ่อนหวานเช่นเอ๊ะตรงนี้มันไม่สวยหาดอกไม้มาวางหน่อยอันนี้อ่อนหวานละ
ให้ดูสดชื่นด้วยค่ะ
อ่อนสดชื่น ก็ ห้ามพูดจาที่ไม่เพราะเลย
อื
นี่ศีล
ม
มุสาวาทาด้วยนะ
ค่ะ
คือ ต้องรู้จักทำอ่อนหวานกับเธอทำอะไรให้คนให้เธอแล้วเราได้นะ
อืม
อ่อนหวานเช่นซื้อดอกกุหลาบให้เธอหนึ่งดอก นี่ผมทำตอนเป็นนักศึกษาแพทย์นะ
ค่ะ อุ๊ยจีบสาวหรือเปล่าคุณหมอ
เอาไปให้สาวคนหนึ่งทุกวันทุกวันดอกกุหลาบผ่านสวนกุหลาบไปตัด เรามีความสุขไปเลือกดอกกุหลาบละ
ค่ะ อืม
อันนี้คือความอ่อนหวานอ่อนหวานก็ด้วยคำพูด
ค่ะ
ด้วยการแสดงนะด้วยสายตาต้องจริงใจ ที่โต๊ะทำงานผมนะก็จะมีพลูด่างวางอยู่
อืม ค่ะ
เวลาทำงานเครียดๆก็หันไปดูโอ้มัน ร่างมันเพิ่มมาแล้วเนาะเออแล้วมันสวยขึ้นนะมันไม่สวยเออน้ำมันหมดเอาน้ำไปเติม
อืม เพิ่มเป็น story ให้ตัวเองในแต่ละวันอืม
เออเออก็ก็เติมพลังด้วยการความคิดอ่อนหวาน
ค่ะ
แล้วก็ให้รางวัลตัวเองมั่ง
สำคัญมาก
อ่าต้องพักผ่อนฮะ
วางโปรแกรม
คนเราทำแต่งานทำแต่งานไม่เคยไปพักผ่อนไม่เคยไปเที่ยวเลยนะ ตั้งแต่แต่งงานมายังไม่เคยไปฮันนีมูนนี่ไม่ได้นะต้องไปให้รางวัลตนเองบ้างนะแล้วซื้อของให้ตนเองบ้างเช่นเออซื้อเสื้อใส่ตัวเองบ้างแต่พอควรนะ
ค่ะ อืมอืม
ให้รางวัลตัวเองไปไป
ในโอกาส
กินอาหารอร่อยๆสักนิดหนึ่งไปเที่ยวชายทะเลสักหน่อยหนึ่งไปไหว้พระทำบุญให้รางวัล
เมนูที่เราชอบ ค่ะ
นี่ทั้งหมดนี้นะหนีไม่พ้นเลยทั้งเจ็ดข้อที่กล่าวไปเนี่ย
ค่ะ
รวมๆแล้วมันเรื่องศีลทั้งนั้นเลยนะ
ใช่คุณหมอ
ศีลห้า
ใช่ใช่ค่ะครอบคลุมเลยค่ะ
ศีลห้านี่เลยนี่เช่นเราต้องไม่ฆ่าสัตว์ไม่เอาเปรียบคนอื่นนะไม่ลักทรัพย์
อืม ค่ะ
พูดจาอ่อนหวานไม่ผิดลูกผิดเมียคนแล้วก็เราจะต้องไม่ดื่มสุราไม่กินไม่สูบบุหรี่ไม่ติดยาเสพติดอะไรพวกนี้
ละเว้นอบายมุขด้วยค่ะ
นี่คือศีลห้าเลย ชีวิตคนเราจะดีมากถ้าเรารู้จักศีลห้า
อืม
ก็คือทำตั้งแต่เรื่องทานศีลให้
ให้ทาน
ให้ทานคนด้วยแล้วถือศีลด้วย
ค่ะ อืม
อย่างนี้เราก็จะมีความสุขครับ
ค่ะ ที่คุณหมอพูดมานี่ถือว่าครอบคลุมเลยนะคะคุณผู้ชมลองเอาไปปรับใช้ในชีวิตประจำวัน เชื่อได้ว่านอกจากตัวเราจะมีความสุขแล้ว คนในครอบครัว คนที่เรารักและคนรอบข้างของเราก็จะมีความสุขแล้วก็สุขกายสุขใจเหมือนที่คุณหมอพรเทพเน้นย้ำมาเสมอนะคะคุณหมอนะคะ วันนี้ขอบคุณคุณหมอมากนะคะ ที่มาเคล็ดลับดีๆแบบนี้ เดี๋ยวมี่จะลองไปทำดูบ้าง ความสุขจะได้เกิดขึ้นกับตัวเอง คุณหมอขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับ
สนับสนุนโดย นมถั่วเหลือง บี เอส ซี ซอย เรียงคุณค่าวิตามิน อร่อยได้นมได้เนื้อ
บี เอส ซี Soy รสไหนตอนไหนก็อร่อย บี เอส ซี Corn Soy บี เอส ซี Sesame Soy บี เอส ซี Coconut Soy บี เอส ซี โกโก้ Soy เรียงความอร่อย เรียงคุณค่าวิตามิน สี่รสสี่อร่อย ลองเลย ถามหา บี เอส ซี Soy ได้ทุกที่
อ้ำเลือกอะไรอยู่หรอ
เลือกซอยเกิดจ้ารีวองซอยเกิดไง มีไฟเบอร์สูง เจ็ดพัน มิลลิกรัม แถมมีโปรตีน หกพัน มิลลิกรัม แล้วยังอร่อยมาก
ดีมากอย่างเงี้ยต้องลองบ้างละ
รีวองที่ท็อปส์นะครับ
คิว พี น้ำสลัดที่เป็นได้มากกว่าน้ำสลัด กินแบบ original อร่อยชิวๆอยากแซ่บจิ้มไปเลย อยากฟิน ราดช่ำๆวันมันๆราดหรือผัดก็จัดไป อยากชุ่มๆ จุ่มไปเลย หรืออยากหรูก็เอาไปย่าง หอม อร่อยกับเตได้ทุกสไตล์ ไม่วน ไม่ซ้ำ ไม่จำเจ คิว พี เป็นได้มากกว่าน้ำสลัด
สนับสนุนโดย คิว พี สิ่งดีๆ เพื่อคุณ ผู้นำด้านอาหารและน้ำสลัด
ช่วงคุยกับหมอวันนี้ค่ะ เราจะมาคุยเกี่ยวกับโรค SLE ค่ะ หรือว่าที่คนไทยเรารู้จักก็คือโรคพุ่มพวงนะคะ เราจะมาดูกันว่าสาเหตุของโรคคืออะไร วิธีการดูแลรักษาต้องทำยังไง วันนี้อยู่กับคุณหมอธีรวีวีรวรรณค่ะ ผู้อำนวยการศูนย์บริการสาธารณสุข ห้าสิบหก ทับเจริญ สำนักอนามัยกรุงเทพมหานคร คุณหมอสวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับ
คุณหมอคะ SLE นี่คือเป็นโรคเกี่ยวกับอะไรคะ ถ้า ถ้าสมมติขยายความโรคนี้ค่ะ
SLE เป็นโรคของภูมิคุ้มกันที่ของร่างกายของเราเองเนี่ยทำลายเซลล์ตัวเอง ก็คือเหมือนกับว่าภูมิคุ้มกันของร่างกายปกติมันจะต้องไปต่อต้านเชื้อโรค
อืม
ไปช่วยในการปกป้องสิ่งแปลกปลอม
ค่ะ
แต่ปรากฏว่ามันดันไปคิดว่าเซลล์ร่างกายเราเนื้อเยื่อร่างกายเราคือสิ่งแปลกปลอม
อืม ค่ะ
นะครับ มันก็คือความผิดเพี้ยนของระบบภูมิคุ้มกันของร่างกาย
อืม
นะครับ แทนที่จะไปดักจับสิ่งผิดปกติ ก็ไปดักจับสิ่งปกติในร่างกายเรา
คือแสดงว่าโรคนี้คือก็อยู่ในร่างกายเรา เกิดจาก เกิดจากภูมิที่คุณหมอบอก
ใช่ครับ ภูมิของเราเองเนี่ยภูมิคุ้มกัน
แล้วแล้วแล้วช่วงวัยไหนคะที่เขาจะแสดงอาการหรือว่าเราจะรู้ว่าเราเป็นโรคนี้คะคุณหมอ
เอ่อมันเจอได้ตั้งแต่ในวัยวัยรุ่นถึงวัยกลางคนนะครับเจอได้
อืม
เมื่อไหร่ถ้าโดยเฉพาะผู้หญิงนะ โดยเฉพาะผู้หญิงถ้าอายุน้อยๆ ยี่สิบสามสิบ บ่นว่ามีอาการซีดนะ ก็คือตา เอ่อ หน้าเตอะ หน้าตาซีด
อืม
มีผมร่วง
ค่ะ
มีผื่นขึ้นตามหน้านะครับ ปวดตามข้อ ซึ่งอันเนี้ยอาการพวกนี้เกิดขึ้นพร้อมๆกัน
ค่ะ
หลายๆอวัยวะ
อืม
ยังไงควรจะไปพบแพทย์
อันนี้ต้องไปหาคุณหมอให้ตรวจให้ละเอียดเลยว่าเกิดจากอะไร
นะครับ
เป็นโรคนี้หรือเปล่าเกิดจากภูมิเราหรือเปล่า
ใช่ครับเพราะอะไรก็ตามที่มันมีหลากหลายอวัยวะที่มีความผิดปกติ มันต้องนึกแล้ว
ค่ะ
มันเป็นโรคที่ทุกมันไปในกระแสเลือดหรือเปล่า เพราะว่า
อืม
อวัยวะเราทุกอย่างเนี่ย เนื้อเยื่อเราทุกอันก็เลี้ยงโดยเลือดอะเนาะ อ่าเลือดมันไปวิ่งไปได้ทั่วทุกที่ถูกไหมครับ
ค่ะคุณหมอ
นี่ถ้าเกิดตรงผมก็มี
อืม
อ่ะ ทำไมผมร่วง ทำไมผื่นขึ้น
ค่ะ
เออ ทำไม เอ่อ ปัสสาวะมีปัญหา
อืม
เอ่อ ทำไม เอ่อ มีอาการเหนื่อย มี มีไอ หรือปวดตามข้อคือหลากหลายอาการเนี่ย
ค่ะ
ยังไงก็ควรจะต้องไปพบเพื่อจะเจาะเลือดเช็ค
ค่ะ พอเรารู้ตัวแล้วว่าอาการเริ่มมีไปหาคุณหมอแล้วก็ตรวจวินิจฉัยแล้วว่าเป็นโรคนี้แหละ หลังจากนั้นคือวิธีการดูแลรักษานอกจากที่คุณหมอแนะนำมา ส่วนใหญ่จะเป็นแนะนำยังไงคะ
ส่วนใหญ่นะครับก็จะต้องใช้ยาที่เขาเรียกว่ายากดภูมิต้านทาน นะแปลว่า
อืม
ภูมิต้านทานตัวเนี้ยมันมากเกินมันมาทำลายร่างกายตัวเอง
ค่ะ
เราก็คุณหมอก็จะให้ยามากดภูมิต้านทานไว้ไม่ให้ทำลายเซลล์ร่างกายหรือเนื้อเยื่อร่างกายของตัวเองมากเกินไป
อืม
นะครับซึ่งส่วนใหญ่ก็คือหลังจากกินยาเนี่ยก็อาจจะมีเรื่องของต้องติดตามดูนะเพราะว่ามันอาจจะต้องไปกดต่อมหมวกไตมันอาจจะทำให้มีการหน้าบวมฉุขึ้นมานะครับจะทำให้กระดูกบางกระดูกพรุนได้พวกนี้เนี่ยต้องอยู่ในมือของแพทย์ผู้เชี่ยวชาญนะครับเราจะซื้อยากินเองยาหม้อยาชุดยาลูกกลอนเนี่ยค่อนข้างเสี่ยงเพราะว่าถึงแม้หายหายปวดหายเพลีย
ค่ะ อืม ค่ะ
นะเพราะมันก็คือยาที่ไปกดภูมิเราทำให้ร่างกายเรา ไม่อักเสบมันก็จะรู้สึกดีขึ้นทั้งนั้นแหละครับแต่ถ้าเกิดเรากินโดยที่ไม่ได้อยู่ในมือของแพทย์ผู้เชี่ยวชาญเราอาจจะเจอผลข้างเคียงของยาตัวนี้หรือยาที่เราได้รับไปได้ครับ
อืม ค่ะ อืม ค่ะ ฟังแบบนี้แล้วอะไรคะคุณหมอที่ควรหลีกเลี่ยง เพราะว่าบาง บางคนมองว่าพฤติกรรมบางอย่างมันอาจจะไปกระตุ้นให้โรคนี้มีอาการรุนแรงมากขึ้นคะคุณหมอ
ครับก็พฤติกรรมที่ทำลายสุขภาพเราอะเนาะเช่นเอ่ออดนอนนะครับกินอาหารที่มันไม่ถูกสุขลักษณะเนาะกินปิ้งย่างที่มันไหม้เกรียมอย่างเงี้ยเนื้อสัตว์ที่ติดมันอย่างเงี้ยครับไม่ออกกำลังกาย
ค่ะ อืม
ต่างๆเนี่ยหรืออาจจะไปได้รับมลพิษสารพิษต่างๆสูบบุหรี่อย่างเงี้ย
อืม
คืออะไรก็ตามที่มันเป็นสิ่งที่ไม่ดีเนี่ยมันเข้าร่างกายมันก็ไปทำลายเซลล์เราทำลายหลอดเลือดเราเกิดสารพิษในร่างกายหรืออนุมูลอิสระในร่างกายมันก็ทำให้เซลล์เราแย่ลงแย่ลงแย่ลงรวมกับเจอไอ้ภูมิคุ้มภูมิคุ้มกันของร่างกายที่มันทำลายเซลล์เราด้วยอันนี้แหละร่างกายเราจะวีคหนักมาก
ค่ะ อืม อืม
นะครับซึ่งอันนี้ก็ถ้าเป็นแล้วเนี่ยพยายามเปลี่ยนตัวเองปรับพฤติกรรมตัวเองกลับมาดูแลสุขภาพหน่อยนะ
ค่ะ
บริโภคอาหารที่มันถูกสุขลักษณะนะไม่ปิ้งไม่ย่างนะครับแล้วก็เอ่ออาหารค่อนข้างเขาเรียกอาหารคลีนอะนะอ่า
อืม ดูแลสุขภาพ
พืชผักสวนครัวทำกินเองได้อะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็นอนหลับพักผ่อนให้เพียงพอทำจิตใจให้เบิกบาน
ค่ะ อืม
นะครับก็จะช่วย
ก็จะไม่ได้กระตุ้นตรงนั้นนะคะคุณหมอ
ครับ
ส่วนคุณผู้ชมที่ฟังอยู่บางคนบางครอบครัวอาจจะ อ่า เป็นครอบครัวกันแล้ว แต่พอคุณแม่หรือคุณพ่อไปตรวจเจอ แต่คุณแม่เนี่ยหลาย ๆ คนก็คงสงสัยคุณหมอ ก็วางแผนจะมีครอบครัวแล้วอะแต่แต่คุณแม่ตรวจเจอโรคนี้
อือฮึ
อยากให้คุณหมอแนะนำเลยค่ะว่าคุณแม่เองควรทำยังไงคะ
อ่าสำหรับเอ่อหญิง ในวัยเจริญพันธุ์เนาะอยากจะมีบุตรเนาะแต่ตัวเองบอกว่าอุ้ยหมอบอกเป็นโรคแพ้ภูมิตัวเองใช่ไหมครับควรจะไปปรึกษาสูตินรีแพทย์ก็คือคุณหมอสูก่อนเนาะว่าว่าเอ๊ะเราจะวางแผนการตั้งครรภ์จะต้องทำอย่างไรบ้างโดยทั่วไปสามารถยังตั้งครรภ์ได้แต่ก็ต้องอยู่ในมือของหมอผู้เชี่ยวชาญว่าเราจะต้องมีการดูเจาะเลือดเช็คดูค่าต่างๆก่อนอะไรอย่างเงี้ยครับเพราะว่าถามว่าถ้ามันกำเริบมาในช่วงการตั้งครรภ์มันก็อาจจะมีความภาวะเสี่ยงต่อเด็กในครรภ์ได้เพราะฉะนั้น
ค่ะ อืม อืม ค่ะ อืม
อันนี้ควรจะต้องไปปรึกษาสูตินรีแพทย์นะครับก่อนที่จะมีการวางแผนในการจะมีลูกครับ
ค่ะ ฟังอย่างนี้แล้วคุณแม่หรือว่าคุณพ่อที่เกี่ยวกับโรคนี้หรือว่าในครอบครัวเป็นโรคนี้ก็จะได้วางแผนการใช้ชีวิตด้วยนะคะคุณหมอ ส่วนเรื่องอื่นๆคุณหมอมีคำแนะนำไหมคะว่าโรค SLE เนี่ยมันน่ากลัวหรือว่าควรจะดูแลยังไงคะคุณหมอ
คือ SLE เนี่ยต้องบอกเลยว่ามันคือถ้าเราอยู่กินยาได้สม่ำเสมอนะไม่ขาดยา
ค่ะ
นะไม่หลงทิศหลงทางนะ
อืม
ผมเชื่อว่ามันจะคุมจนกระทั่งไม่ไปถึงไออวัยวะที่มันเขาเรียกว่าอวัยวะล้มเหลวอะนะยกตัวอย่างเช่นสมมุติถ้าเกิดเรากินยารักษาไม่ดีนะครับหรือว่าขาดการรักษาเลยไม่ยอมกินเลยไม่เอาละพอละไม่กินละต่อมามันอาจจะมีไตอักเสบจนไตวายได้นะครับอาจจะมีปัญหามันขึ้นสมองได้เนาะมันก็คือมีแบบมีอาการชักได้หรืออาจจะไปส่วนต่างๆมันก็คือทำให้ระบบภูมิคุ้มกันของร่างกายเนี่ยล้มเหลวได้เหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้เลยอยากจะฝากว่าถ้าเมื่อไหร่ว่าวินิจฉัยว่าเป็นโรคนี้แล้วไม่ต้องตกใจบางคนมีแค่อาการเดียวเอง
อืม ค่ะ อืม อื ม ค่ะ อืม
นะมันไม่ได้มีกันทุกอาการ
ค่ะ
นะแต่ถึงมีเยอะหลายๆอาการหลายๆอวัยวะก็อยู่ในมือแพทย์ก่อน
อืม
นะครับคุณหมอเขาจะพยายามหาวิธีปรับยาที่มันทันสมัยมากขึ้นที่จะควบคุมภูมิคุ้มกันของเราไม่ให้ทำลายเซลล์เราให้ได้ดีที่สุดอยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นเพื่อป้องกันไม่ให้อวัยวะมันล้มเหลวไปนะครับ
ค่ะ อืม
ก็เป็นกำลังใจให้แล้วกันนะครับสำหรับคนที่เป็นโรคนี้นะเราไม่ได้ตั้งใจแต่เมื่อเจอโรคนี้เราต้องสู้อยู่กับมัน
ค่ะ อืม
นะครับหลายๆคนเป็นแล้วก็ในที่สุดคุมอาการจนหยุดกินยาได้ก็มี
นะคะคุณหมอ
นะครับเพราะฉะนั้นไม่ใช่ว่าเป็นโรคนี้แล้วต่อไปจะหมดหวังอะไรถาเราคุมอาการดีออกกำลังกายสม่ำเสมอรับประทานอาหารที่เหมาะสมทำจิตใจให้เบิกบานเราก็สามารถสู้กับมันได้แน่นอนครับ
อื้ม ค่ะ ร่างกายก็กลับมาแข็งแรงได้ อาจจะเป็นคนใหม่ได้เลยนะคะคุณหมอ ก็เชื่อว่ากำลังใจจากคุณหมอรวมถึงคุณผู้ชมที่ชมรายการนี้ก็คงมีกำลังแรงใจสู้ คือตอนนี้เราอาจจะยังไม่ใช่โรคนี้ ไม่ได้เป็นโรคนี้ แต่ถ้าวันหนึ่งเราเป็นหรือว่าคนในครอบครัวเป็น ก็จะได้เอาเคล็ดลับจากคุณหมอไปสู้กับโรคนี้ได้นะคะ วันนี้ขอบคุณคุณหมอมากนะคะ
ครับ
ขอบคุณค่ะ ค่ะ คุณผู้ชมอย่าลืมนะคะ การดูแลสุขภาพร่างกายควบคู่ไปกับการดูแลสุขภาพจิตใจ ส่งกำลังแรงใจให้กับทุกๆคนนะคะ วันนี้หมดเวลาแล้วค่ะสำหรับรายการคนไกลโรค สัปดาห์หน้าจะมีเคล็ดลับสุขภาพอะไรมาฝากคุณผู้ชมห้ามพลาดนะคะ วันนี้มีและคุณหมอพร้อมด้วยทีมงานทุกคนต้องลาคุณผู้ชมไปก่อน ขอบคุณและสวัสดีค่ะ
บี เอส ซี Soy รสไหนตอนไหนก็อร่อย บี เอส ซี Corn Soy บี เอส ซี Sesame Soy บี เอส ซี Coconut Soy บี เอส ซี โกโก้ Soy เรียงความอร่อย เรียงคุณค่าวิตามิน สี่รสสี่อร่อย ลองเลย ถามหา บี เอส ซี Soy ได้ทุกที่
ปวดเมื่อยคอ
ยันฮีโคเพน
ปวดเมื่อยขา
ยันฮีโคเพน
ปวดเมื่อยไหล่
ยันฮีโคเพน
ปวดเมื่อยหลัง
ยันฮีโคเพน ยันฮีโคเพนครีมสมุนไพรบรรเทาอาการปวดเมื่อยตามร่างกาย จากเครือโรงพยาบาลยันฮี เป็นยาสามัญประจำบ้านแผนโบราณ
อ้ำเลือกอะไรอยู่หรอ
เลือกซอยเกิดจ้ารีวองซอยเกิดไง มีไฟเบอร์สูง เจ็ดพัน มิลลิกรัม แถมมีโปรตีน หกพัน มิลลิกรัม แล้วยังอร่อยมาก
ดีมากอย่างเงี้ยต้องลองบ้างละ
รีวองที่ท็อปส์นะครับ